น่าทานไหมครับ ผมเก่งไกรวิทย์อยู่ในงาน OTOP Select สองพันสิบสาม ที่คุณยังเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ โอ้โห ร้านชื่อว่าร้านขอบคุณสตูล โรตีชาชัก ลีลาการชักชา เคยเห็นกันมาหลายร้านแล้วนะครับ ก็มีการยกนะฮะให้สายน้ำของชาเนี่ยมันไหลจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ เป็นลีลาเพลิดเพลินวันนี้ก็มีหมุนตัวหมุนตัวอะไรกันไปนะครับ แต่นอกจากลีลาแล้วนะ ความอร่อยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ นี่ ผมขออนุญาตนะครับ คือร้านนี้ความอร่อยของเขาที่ผมสัมผัสได้หนึ่งข้อก็คือ ปกติแล้วเนี่ยชาบางร้านเนี่ยคือจะหวาน เราก็ต้องรอให้น้ำตาเอ่อน้ำแข็งเนี่ยละลายนิดหนึ่งนะฮะบางทีดูดมากก็จะแบบหวานน่ะก็จะวางไว้ก่อนรอให้ละลายใช่ไหมครับ แต่อันนี้เป็นชาชักที่รสชาติพอดีมาก คือคุณดูด เยอะแค่ไหนมันก็ยังให้ความพอดีอยู่นะครับ ดูนะฮะ ไม่ต้องบรรยาย ดูลูกค้าก็รู้แล้วนะครับ ด้านนี้ ขายดีไม่แพ้กัน เมนูโรตีธรรมดายี่สิบห้าใส่ไข่ยี่สิบห้าใส่กล้วยสามสิบ ดูดูเนื้อโรตีไม่ต้องเข้ามาครับร้อน พี่ครับมีอะไรคีบมาดูนะฮะขออะไรคีบหนะฮะ ดูนะฮะ มีมีคีบไหมฮะขอดูคีบหน่อยฮะอ่าขอยกขึ้นมาดูนิดนึงฮะ นี่ครับดูโรตีนะครับเห็นไหมฮะ ความ น่ารับประทานของโรตีแล้ว ปะเขาให้คู่กันแบบนี้โอ้โห อร่อยนะสิครับ กล่องเท่าไหร่ฮะยี่สิบห้าบาท ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นของงาน OTOP Select สองพันสิบสาม นะครับ จัดสามวันนะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ชั้นสามกระทรวงพาณิชย์ครับวันนี้ที่รายงานอยู่ในคลิปเนี่ยคือวันที่ยี่สิบหกกันยายนซึ่งเป็นวันสุดท้ายแปดโมงถึงห้าโมงเย็นไม่มาบอกคำเดียวว่าเสียดายเดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูทางด้านในไปติดตามชมในช่วงต่อไปครับ